วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Kousen Gateway at บางซื่อนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า มันเป็นหนึ่ง
กินก่อน
<laughs> น้ำหก เรียกได้ว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านประจำของพลอยกับพี่แวกนะคะ ซึ่งตอนแรกที่รู้จักร้านนี้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็เขาเขียนป้ายหน้าร้านเอาไว้ว่าลด 50% นะคะ แล้วก็ลด 50% มาตลอดปีกว่าเกือบจะ2ปีแล้ว <laughs> ก็เมนูที่พลอยจะให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูประจำที่เราสองคนเนี่ย กินตลอดนะคะ อันนี้พลอยเพิ่งรู้จักมันเมื่อ2วันก่อนนะคะ สลัดอะโวคาโดอร่อยมาก fresh มากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ มากิโร ต้องบอกว่าที่เนี่ยตัวปลาทูน่าเนี่ยอร่อยมากนะคะ เนื้อแน่นมากฉ่ำมาก มากิโรก็อร่อยมากเช่นกันทำปากอุมุอิมิเหมือนจะพูดอะไรอะเมื่อกี้
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ชื่อว่ามากิโล
อะไรนะ
มันไม่ชื่อมากิโล
มันชื่อว่าอะไรอะ
แล้วแต่เขาเรียกแต่ถ้าเอาแบบบ้านๆเขาเรียกว่าทูน่ามากิก็ได้ ถ้าเป็นโลมันจะเป็นแบบพันๆใส่อย่างอื่นด้วยอ่ะ
อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นตัวกินทูน่ามากิแห่งบ้านของเราเลยนะคะ
กินเลยได้ไหม
กินเลย
ดี วันนี้จะถ่ายเยอะดิเขารู้ว่าใส่เสื้อแบรนด์เนมด้วยวันนี้
ตัวกินทูน่ามากิแห่งชาติ
ปกติไม่ชอบจิ้มอันนี้เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่รสชาติของปลา
กินแล้วแบบมีรอยยิ้มเปื้อนขึ้นมาบนหน้าในทันใด กินมั่งดีกว่า ของเราเหลืออะไรอีกนะไอ้นี่ใช่ปะไอ
เยอะใหญ่แล้วก็กุระ
เทมปุระแนะนำมาก ต้องสั่ง จริงๆเทมปุระแป้งอร่อยมาก แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มาก แต่ตอนนี้นะคะเรากินทูน่ามากินก่อน โอ้ย เนี่ย ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่ารอยอะไร มันคือโดนน้ำมันลวกนะคะ คือเขาให้ปลามาแบบว่าชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ทะลุไปข้างล่างเลยอ่ะ
อารา สิ่งนี้นะคะ กุ้งเทมปุระของร้าน Kousen แนะนำมากว่ามาแล้วต้องสั่ง แป้งอ่ะกรอบมากนะ
<laughs> มือเลย
อร่อยอร่อยมาก
ผิดด้านนะเกียว
เอ้า <laughs>
เมนูเนี้ยต้องบอกว่าเรารู้จักร้านนี้นานแล้วนะกินมาเป็นปีแล้วแต่ว่า เราไม่เคยคิดว่าเทมปุระราคานี้ที่นี่มันจะอร่อย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
บอกแล้วว่ามันร้อน <chuckles> คือปกติถ้าทำเทมปุระเนี่ยโดยทั่วๆไปในกลุ่มราคาประมาณเนี้ย แป้งมันจะไม่ค่อยอร่อยอะ แล้วก็ตัวกุ้งมันจะเล็กๆนิดเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ตอนแรกเราก็คิดว่าไอ้ที่มันโตเนี่ยมันโตแป้งไม่ได้โตกุ้งสรุปเอาเฮ้ยมันโตกุ้งนี่กุ้งนะเนี่ยแบบกุ้งทั้งตัวเลยอะ
อืม
คือ
แป้งมันอร่อยด้วยแล้วก็ไอตัวน้ำเขาเรียกอะไรน้ำซอสเนี่ยเน้นร้อนร้อนร้อนมากนะคือจะบอกว่า โดยปกติแล้วเนี่ย
น้ำซอสน้ำซอส
ตัวน้ำซอสถ้าเราเคยไปกินแบบพวกบุฟเฟ่ต์ทั่วๆไปที่ราคาไม่ได้สูงมากอะ
อืม
ซอสมันจะจืดจางๆมากๆเลยอะมันกินแล้วแทบไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจิ้มแล้วมันเป็นชิ้นเป็นอันมาอร่อย
อืม อืม รบกวนขอช้อนหน่อยได้ไหมคะจะตักแป้งกิน
ต้องลอง
<laughs> แป้งอร่อย
แล้วก็โดยปกติเนี่ยต้องเอาอันนี้ใส่ถ้าตามหลักแล้วหยิบลงไปในนี้ ซุป
อ่ามันคือหัวไชเท้าใช่ไหม
ใช่มันจะทำให้ตัว ซอสอะเกาะกับตัวเทมปุระมากขึ้น
จริงไหมเนี่ย
จริงก็พอมันเป็นขุยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ยเวลามันจะเกาะใช่ปะตัวตะเกียบมันเกาะเลย
อ่า อ๋อ หลักการเดียวกับหมี่เย็น
อืม อร่อย
หนูว่าวันนี้เรากินเทมปุระอีกชุดหนึ่ง
ใช่ คือแต่ว่าเราเพิ่งรู้จักมันครั้งก่อนด้วย พอดี
เราคุยธุระที่นี่ไงโอ้โหกุ้งใหญ่โคตร
คู่ค้าเรา เขาสั่งมาเราก็เลยลองแล้วมันแบบโอ้ประทับใจ เนื้อแน่นหนึบมากแล้วแป้งอะกรอบฟูมาก อร่อย ปกติเราสองคนไม่ค่อยสั่งเทมปุระนะไปไหนก็ไม่ค่อยสั่ง มันแบบ ถ้าไม่ให้ร้านที่ราคาสูงจริงๆอะส่วนใหญ่มันจะไม่อร่อยแต่ร้านเนี้ย คุ้ม ต้องสั่ง มาแล้ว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 
ตรึงตึง ทำเสียงเอฟเฟกต์เอง
จิ้มต่อแบบเนี่ยกัดไปแล้วชิ้นนึงแบบ คำใหญ่ยังเหลือขนาดนี้เลยอะ
กุ้งมันใหญ่มากจริง
แล้ววันเมื่อวานหรือวันก่อนแหละเรามากินรอบหนึ่งละแล้วเรากินได้หมดเราขอห่อกลับบ้าน
ๆวันก่อน ใช่
ห่อกลับบ้านไปข้ามไปคืนนึงอะ ตัวแป้งยังอร่อยเลยอะคือมันไม่ได้กรอบแบบวันแรกอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้แต่ถ้าเกิดเป็นทั่วๆไปเนี่ยพอข้ามวันเรากินไม่ได้เลยไง อันเนี้ยโอเคดีมาก
เอาละถึงตาเรากินเทมปุระบ้างค่ะ โหกุ้งใหญ่จนหักอ่ะอุ้ยแม่ร่วง
ขอเป็นเอ็นกาวะก่อนนะ คือปกติเราชอบเอ็นกาวะแบบ burn ไฟมากๆเพราะว่า มันจะรีดความหอมของมันออกมาดีแล้วก็ร้านเนี้ย ช่วงหลังอ่ะเขา วัตถุดิบเขาดีกว่าเดิมอ่ะ ปรุงอร่อยกว่าเดิม ชอบ
วันนี้เป็นไงจานนี้
วันเนี้ย มีความมันแต่ไม่ได้หอมมาก แต่ก็ถือว่าในเกณฑ์ดีนะ ถ้าเทียบกับราคา
ชอบความลด 50% มาตลอด2 ปี
คือเราจะมองที่ราคาแบบลดแล้วอ่ะก็ยังถือว่าคุ้มนะ
อันนี้จะเป็นหมึกยักษ์เนาะใช่ไหมเดี๋ยวเรียกชื่อผิดอีกเราจะมาลองกินดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไง
เดี๋ยว ใส่วาซาบิ
รู้ได้ไง
ดูหน้า ปกติซอสพวกเนี้ยมันมีความเปรี้ยวนิดนึงมันจะดึงรสชาติขึ้นมา แต่มันเสียที่บอกเสียอย่างเดียวคือมันเย็น
ไม่ว่าบนน้ำแข็งอ่ะ
พอวางบนน้ำแข็งมัน drop เลยอ่ะ
หนูว่าอันนี้ถ้ามาร้อนๆอ่ะจะฟินกว่านี้เยอะ ต่อมาชิ้นนี้ ปลาซาบะนะคะปลาซาบะของเขานี่ก็อร่อยเหมือนกัน
ไหนเอารสชาติหน่อยเปรี้ยวไหมอะไรไหมเนื้อแน่นไหมกัดยากไหม
เนื้อนุ่มแบบ นุ่มเข้าไปอย่างเงี้ย มีมันแทรกตลอดทั้งเนื้อ วันนี้ไม่เปรี้ยว คราวก่อนจะเปรี้ยวกว่าหน่อยนึง วันนี้คือแบบมีความเป็น มันก็คือรสชาติของปลาซาบะที่มาแบบกลมกล่อมลงตัวมาก อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะพลอยเคยไปกิน ร้านที่มัน เป็นบุฟเฟ่ปลาที่มันราคาค่อนข้างไม่แพงเนาะราคาถูก ตัวปลาซาบะ มันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแทง
ใช่ใช่มันเปรี้ยวโดดเลย
ขึ้นมาเลยอะ แล้วเนี่ยเป็นคนที่ฟันแบบฟันไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วพอกินแบบของเปรี้ยวขนาดแล้วแบบมันเข็ดฟันมาก สิ่งที่ดีที่สุดของร้านนี้นะคะ ปลาทูน่า เนื้อทูน่าของที่เนี่ยดีมาก เอาจริงๆยอมรับตรงว่ามาช่วงแรกๆอ่ะเหมือนเนื้อปลาเขาจะไม่ได้ดีขนาดนี้
ใช่
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดมาตลอดเลยคือทูน่า เหมือนช่วงแรกอ่ะเหมือนไม่แน่ใจว่าร้านเขายังไม่ลงตัวหรือยังไงพอเรารู้ว่าร้านเนี้ยมันมีทูน่าแบบดีอ่ะเราก็สั่งแต่ทูน่าเนาะช่วงนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ แต่ก่อนร้านเขาอะวัตถุดิบมันยังไม่ค่อยนิ่งด้วยเหมือนกับว่า เวลาเรามาแต่ละครั้งอะเราจะสั่งเมนูแต่ละอย่างอย่างละชุดก่อน
อืม
แล้วดูว่าวันนั้นอะอะไรอร่อยเราค่อยสั่งเพิ่มแต่ช่วงหลังมาเนี่ยเมนูเขาอะค่อนข้างนิ่งแล้ว
อืม หอยปีกนก อืม อ๋อ หรือวาซาบิ <chuckles> ตาเหลือกเลย อืมอันนี้
หน้าดี
หอยเชลล์ หอยเชลล์ไม่จิ้มวาซาบิ หรือจะจิ้มก็ได้แล้วแต่ที่ชอบ อ๋อ หอยปีกนกอันเนี้ย ไม่เหนียวคือปกติถ้าไอ้ที่มันคุณภาพไม่ค่อยดีอ่ะมันจะเหนียวแล้วก็เคี้ยวยากเหมือนไอ้ตัวหมึกยักษ์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
อันเนี้ย คือหอยนกเขาไม่ได้หนามาก แต่มันค่อนข้างดี
อืม อืม
หอยเชลล์หวาน ไม่ลอง
หอยเชลล์ หวาน หอมด้วยที่มันวางมากับมะนาวอ่ะหอมมะนาว แล้วโอเคผ่าน นี่ แซลมอน เพื่อนตายของหลายๆคนเดี๋ยวเราดูกันว่าของร้านนี้วันนี้เป็นไง อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้
ใบโอบะโอบะใบโอบะ ใบนี้กินได้นะหลายคนก็ไม่ค่อยกินแต่จริงมันกินได้แล้วมันหอมด้วยอร่อยด้วย
เคยกินแล้วรสชาติมันเหมือนตอนเคี้ยวใบไม้ที่โรงเรียนประถมอ่ะ
เคยกินใบไม้ด้วยเหรอ
ใช่ นั่งเข้าแถวไงใต้ต้นอะไรสักอย่างนึงอะแล้วมันจะมีไม้พุ่มแล้วก็ไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เห็นเด็ดมาภาษาเด็กอะแล้วก็งาแล้วก็ รสชาติมันพืชมากๆมันเขียวมันแบบ มัน
นี่ เรื่องของแซลมอนนะอันนี้อยากแชร์ประสบการณ์เฉยๆจะบอกว่า ตอนที่เข้าสู่วงการกินปลาดิบใหม่ๆเมื่อหลายปีก่อน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบไปกินตามร้านบุฟเฟ่ต์นะแบบบุฟเฟ่ต์แบบ สมัยก่อนก็จะมีร้านบุฟเฟ่ต์ที่แบบราคาเอื้อมถึงง่ายๆสำหรับนักศึกษาอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ด้วยความที่เราไม่เคยกินของแพงอะของที่แบบราคามันสูงอะเราเข้าใจว่าแซลมอนอะมันต้องมันแล้วมันต้องมีแบบเส้นเยอะๆขาวๆเยอะๆอย่างเงี้ยจนพอเรากินไปเรื่อยขยับไปเรื่อยอะ เรารู้สึกว่า มันไม่ต้องมันก็ได้ แต่มันจะมีความแน่นความอร่อยของมันอยู่อะคือถ้าเกิดไปกินแซลมอนที่มันราคาถูกๆมากๆอะมันจะมันและกินไปแป๊บนึงมันจะเลี่ยนกินต่อไม่ได้แต่ไอ้พวกที่แบบดีๆหน่อยอะ
อืมใช่ใช่
มันกินได้เรื่อยเลยเนื้อแน่นแบบอร่อยอะอืม อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบคุ้มค่า
กวาดแป้งกินอร่อยมากเลยอ่ะ
ขอซอสแล้วกันนะ
เอาทำไร
กินดิ มันยกไกลๆแล้วมันไม่ถนัด
ได้เพราะว่าหนูไม่กินอยู่แล้ว
แต่ชอบจิ้มมาเยอะให้มันแบบเข้มข้น
เพราะงี้แหละสุขภาพถึงไม่แข็งแรง ไม่เกี่ยวหรอกโอ้ยพูดถึงสุขภาพแข็งแรงลืมหยิบสลัดกินเลยจ้า ก่อนหน้าเนี้ยพลอยไม่ได้กินอะโวคาโดวันก่อนเนี่ยแหละที่ว่ามาคุยงานพี่ที่เราคุยงานด้วยเนี่ยเขาสั่งสลัดอะโวคาโดมา แล้วพอเรากินคำแรกค่ะเรารู้สึกว่า ต้องมากินอีกให้ได้ วันนั้นสั่งเพิ่มมากินเองคนนึงอะประมาณจานครึ่ง หมายถึงว่าไอ้จานกลางเนี่ยคือมันไม่มีคนตักไงเราก็เลยกินนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าหนูเป็นคนยังไง อีกอย่างที่กินสลัดเพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าช่วงนี้พลอยน้ำหนักขึ้นนะคะกินดีอยู่ดีมากและที่สำคัญคือทำอาหารกินเองเป็นหลายเมนูแล้วด้วย บันเทิงนะทีนี้ อะไรเหรอ
เผ็ดขึ้นจมูก ประมาณนี้กำลังดีครับ
แล้วเป็นไงหนูทำโชยุหกด้วยเมื่อกี้
<laughs> นอกจากชื่อสากลว่าปลาแซลมอนหรือว่าซาซิมิแล้วนะ เรายังมีชื่อไทยที่ มนุษย์มานานเรียกกันเล่นๆว่าปลาส้มด้วย เอาเหอะชื่ออะไรก็ช่างมันอร่อย
รู้กันแค่เราอีกเรื่องหนึ่งคือพลอยอะตั้งแต่เข้าวงการปลาดิบมาใช่ไหมก่อนหน้านี้ พอเรายังไม่ได้กินของที่มันราคาแพงขึ้นมาหน่อยอะ เราก็รู้สึกว่าปลาแซลมอนเนี่ยคือที่สุดแต่พอเราได้มารู้จักพวก ฮามาจิ ทูน่าเอ็นกาวะอะไรพวกนี้แล้วก็น่าจะมีปลาอื่นๆอีกที่เรายังไม่รู้จักแหละรอให้ค้นพบไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่เราชอบที่สุดอะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนั้น
เรายังอ้วนได้อีก
ทุกวันนี้เวลามีแซลมอนนะเว้ยจับดองอย่างเดียวเลย ค่ะ ไม่อยากให้มันสัมผัสเลยว่ะ 1 2 3หอยเชลล์ที่วางบน
มะนาวใช่ไหม
มะนาวเนี่ยอย่าไว้นานเพราะว่ามันจะขมเปลือกมะนาว
อืม บางที่เขาก็วางไว้กับพวกเลมอนพวกอะไรอย่างนั้นอะแล้วแต่ร้าน
มันเริ่มขมเปลือกมะนาวละกินเข้าไปซะ ไหนๆก็ไหนๆวันนี้นะคะเป็น EP แรกของรู้กันแค่เรานะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะพาไปดูร้านชาเขียวร้านประจำ
ถ้าใครยังไม่ปิดนะ
ของพลอยฮะกี่โมงแล้ว
<laughs> ยังไม่ปิดหรอกทุ่มครึ่ง
ช่วงหลังชอบอำโดนทุบหลังบ่อยเลยแคร์ รู้
รู้กันแค่เรา
<laughs> รู้กันแค่เราโดนทุบหลังบ่อย
นี่จริงๆไม่ค่อยจิ้มวาซาบิเยอะนะรู้สึกว่าเนื้อมันวันเนี้ยกำลังดีเลย
จริงๆพี่เผ็ดวาซาบิแค่นั้นแหละ
เออ
พี่หาข้ออ้างไม่กินวาซาบิแต่ทำไงให้ตัวเองดูดีนะ เฮ้ยปกติพี่แบบอะกินเผ็ด มากแล้วนะแล้วอะไรที่มันทำให้พี่แบบเผ็ดได้อะ ถ้ามีคนจ้าง1 ล้านบาทเพื่อให้กินวาซาบิก้อนนี้ในหนึ่งคำเอาไหม
กินสองคำเลย
<laughs> หลังจากนั้นตายจ้า
ตาไหลเลย
ซูม
ตาไหลออกข้างเลย
คือนั่นก็แปลว่าเขาเอาวาซาบิที่แบบดีมากๆอะมาทำให้เรา
ปกตินะเรากินหมดเนี่ยเยอะๆขนาดเนี้ย ถ้าเป็นร้านที่วาซาบิไม่ค่อยดีเป็นเนื้อแป้งอ่ะขนาดเนี้ย ไม่พอเหมือนที่พลอยเอาให้ดูอ่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยคือเรากินไปแค่นี้ไงนิดเดียว
อืม ใช่เรากินมาแค่นิดเดียวแล้วยังไงต่อคะหน้าตาเป็นยังไง คือมันวาซาบิมันแรงขนาดที่ว่าโดนลิ้นนิดนึงอะสะดุ้งเลยเมื่อกี้เหมือนผักใบเขียววันก่อนมันอร่อยกว่านี้ ว้ามีคนลองของมากัน
ได้อยู่
ขอคำใหญ่กว่านี้
พอแล้วกินเอาอร่อยดีว่ะ
แน่จริงกินดิแน่จริงกินดิแน่จริงกินดิ มาลุยสลัดของเราบ้างดีกว่า โอเคเดี๋ยวพลอยขอไปจัดการสลัดจานนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ที่ชั้นบนนะคะร้านประจำลืมชื่อเมื่อกี้ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากร้านมาแล้วนะนี่หน้าร้านจะเป็นแบบนี้ ก็ทั้งหมดนี้กินไป 1,500 เองอะ ตกใจมากคือถูกมาก 1,563 ปกติเวลามากินที่เนี่ยเราจะกินแบบว่าประมาณ 2,200 ประมาณอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ถือว่าเราสั่งมาได้ถูกลง
คือต้องบอกว่าโดยเฉลี่ยเราสองคนน่ะเวลากินพวกอาหาร ปลาดิบพวกเนี้ยเราสั่งกันเยอะโดยเฉลี่ยจะประมาณ 2,000 หรือ 2,000 กว่าบาท 3,000 เนี่ยประมาณนี้นะเราจะกินเนี่ยคือ rate ทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดกินร้านเนี้ยมันอยู่ในแบบ budget ที่ถูกลงมาแล้วก็คุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะ ก็ถือว่าคุ้ม นะ
ใช่
นี
ส่วนอันนี้ส่ลัดกินไม่หมด
ป้า
อันนี้คือป้ายของเขาฉลองเปิดสาขาใหม่ลด 50% ทุกเมนู
เขาฉลองมาเกือบ2 ปีแล้วอ่ะ
<laughs>
ปี2 ปีไม่รู้แต่ว่าเราตั้งแต่ กินมาเป็นปีแหละมันก็ราคานี้แหละ มาละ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 มามันมองแล้วมันมองแล้วมันดูแล้วนั่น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 มาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จากที่จะไปร้านชาเขียวอยู่ดีๆ แต่ไงมันเป็นแบบนี้ได้ก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้อย่างเดียวคือน้องๆน่ารักมาก นั่งเล่นนั่งซื้ออาหารจนกระทั่งร้านปิดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์วิดีโอ และกดไลค์ Fanpage เอาไว้ด้วยนะคะ ก่อนจากกัน อย่าลืมนะว่าเรื่องนี้ รู้กันแค่เรา